สวัสดีครับมาพบกับช่องโกโก้ทรงโจรฮะวันนี้เราพบกับน้องสาวคนสวยฮะวันนี้แต่งหน้ามาเต็มนะฮะชื่อน้อง
มาติน
นี่น้องมาตินฮะนี่นางงามของเราชอบเลขอะไรครับ
เลขเจ็ด
จัดไปฮะกดนมนี้จ้ะ <laughs> พาวเนี่ยเออนมสดน้ำผึ้งนะฮะนี่มีชานมชาเขียวดูได้นะครับนะใครชอบมาเลยนะฮะอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหม อร่อยนะเออ
โอ
ยังไม่ได้นะจ๊ะคนสวยขอบคุณครับนี่น่ารักมากเลยฮะ
้
อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องโกโก้ทรงโจรฮะหนาวไหมฮะวันนี้
หนาว
อ่าชื่อน้องอะไรครับ
โนด
ฮะ
โนดครับ
อ่าน้องโน้ตนะฮะนี่น้องโน้ตเอาวุ้นแปลภาษาไปแล้วนะฮะกดครับชอบเลขอะไรน้องโน้ต จัดไปฮะขอให้ได้เลขแปดนะฮะ น้องโน้ตจะดวงดีเป็นคนที่สองหรือเปล่าวันนี้นะครับมาดูกันนะฮะ เลขแปดเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โหได้แล้วครับเลขแปดนะฮะคนที่สองเอาอะไรดีครับ
เอา
น้ำเออนี่ฮะโอ้โหได้ของจริงฮะแจกจริงไหมครับ น้องโน้ตพี่แจกจริงไหมอ่านะครับใครอยากได้ความสนุกสนานอย่างนี้นะฮะนี่ซื้อวุ้นนะฮะได้น้ำฟรีอีกหนึ่งแก้วนะครับมาติดตามช่องโกโก้ทรงโจรได้นะครับขอบคุณครับ นะสวัสดีครับมาพบกับช่องโกโก้ทรงโจรนะฮะมาพบกับน้อง
ภูริครับ
น้องภูริฮะมาน้องภูริกินน้ำฮะนมสดน้ำผึ้งนะฮะนี่ฮะมา
ได้เลขเอ่อเลขหก
หกนะครับไป วอร์มตีกระโดดตบก่อนไหมกระโดดตบก่อนไหมจะได้จะได้ร้อนก่อนนี่ เลขหกไหมฮะเฮ้ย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 คนที่สามโอ้โหยังครับเจ็ดฮะเฉยขอบคุณครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องโกโก้ทรงโจรฮะวันนี้เราพบกับน้อง
เฟสครับ
น้องเฟสฮะน้องเฟสชอบเลขอะไร
หนึ่งครับ
อ่าวันนี้กินน้ำอะไร
ไอ้น้ำสดน้ำผึ้ง
อร่อยไหม อ่าชอบเลขแล้วเลขกดเลย
หนึ่ง
เลขหนึ่งนะฮะดูครับน้องเฟสจะได้ไหมเลขหนึ่งนะฮะ เรามาดูกันนะครับ
กดเบาเกินไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยไม่แน่ ยังไม่ได้ครับได้แปดครับคนครับ สวัสดีครับน้องนีน่าคนสวยเอาชื่ออะไรครับผม
ชื่อฟีน่าค่ะ
อ่าน้องนีน่าครับมาชอบเลขอะไรน้องนีน่า
เลขห้าค่ะ
จัดไปฮะขอให้ได้เลขห้านะฮะน้องนีน่านะฮะเรามาดูกันฮะช่วยน้องนีน่าลุ้นนะฮะ เลขห้าจะได้ไหม
เสียใจด้วยไหม
กินไก่ฟันโยก
เสียใจด้วยนะครับ
ยังไม่ได้นะครับน้องนีน่าก็สวยนี่สวยทุกวันเลยนะฮะนี่ โสดไหมฮะ นี่นะครับจองไว้ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าอนาคตสวยแน่นอนนะฮะขอบคุณมากนะครับ